ใครหางานอยู่ฟังทางนี้มีงาน Job Fair มาบอกกันครับ นี่คืองาน Tech ConNEXT Job Fair สองพันยี่สิบสอง นะครับ รวมงานสาย tech และงานสายสตาร์ทอัพไว้ให้คุณสมัครกันในงานนี้ งานหาคน คนหางานต้องจัดงาน Job Fair ให้ทั้งสองฝ่ายได้มาเจอกันครับ งานนี้นะครับ ชื่องานว่า Tech ConNEXT Job Fair สองพันยี่สิบสอง นะครับ จัดโดย True Digital Park ครับ ศูนย์กลาง Tech และ Startup ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับ ร่วมกับ ConNEXT แพลตฟอร์มเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่นะครับ งานนี้จัดขึ้นวันที่ เจ็ด ถึง เก้า กรกฎาคมนี้นะครับ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา สถานที่ก็คือ True Digital Park นะครับ อยู่ติดกับ บี ที เอส ปุณณวิถีนั่นเองนะครับ ภายในงานเนี่ยคุณจะได้พบกับกิจกรรมมากมายเลยนะครับ อย่างเช่น Tech Connect Talk นี่อันนี้เป็นการพูดคุยเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ มี speaker ชื่อดังมากมายนะครับ มาร่วมให้ความรู้นะครับ เช่น คุณธนชาติสิริพัทราชัย และคุณวิชัยมาตกุลจาก Salmon House คุณชยาทัศน์วงมณี หรือท็อฟฟี่แบรดชอนะครับ แล้วก็คุณอัฐกร รัตนารมณ์โอ้เรียกว่าน้องการดีกว่านะครับ คุณการนะครับ ผู้ก่อตั้งและผู้บริหาร Bear House นี่นะฮะ คุณวลาตั้งทัศนาหรือคุณทีมนะครับ เจ้าของช่องสแลงอโฮลิกนี่คนนี้ผมชอบมากนะครับ คุณอรวีสมิทธิผลนะครับ ผู้ร่วมก่อตั้งคอนเทนต์ชิฟูและ Magneto Labs คุณชัยนัทสัจจะปรเมศนะครับ หรือคุณบองเต่านะครับ กรรมการผู้จัดการ Rabbit Tales ผู้ดำเนินรายการ I hate my job for loving you <laughs> นะฮะ คุณจักกฤษโยมพยอมนี่หรือคุณทอมคำไทยนั่นเองนะครับ นักแสดงพิธีกรนักเขียน podcaster ผู้ร่วมก่อตั้งสำนักพิมพ์ Avocado Book นี่คนนี้ โอ้โห พูดคุยสนุกมากนะครับ ปิดท้ายด้วยคุณกสิดิตสตางค์มงคล หรือคุณทอยนะครับ นักวิเคราะห์ข้อมูลจาก Data Rocky โอ้โห แต่ละคนดัง ๆ ทั้งนั้นครับ มาพูดคุย แล้วในงานเนี่ยเขายังมีซุ้มนะครับจากบริษัทต่างๆ ทั้งในสาย tech สายสตาร์ทอัพนะครับ มาออกร้านเพื่อรับสมัครผู้คนนะครับ แล้วก็มีมุมต่างๆที่เป็นมุมกิจกรรมนะครับ อย่างเช่น Resume Clinic by GetLink นี่ อันนี้ก็คือติวเข้มเราเลยครับว่าเราจะทำเรซูเม่อย่างไร ตกแต่งอย่างไร ให้โดนใจโดนตาของ เอช อาร์ <laughs> ให้เขาเลือกเรานะครับ มี Professional Portrait Corner นะครับ ถ่ายรูปสมัครงานยังไงให้ได้ดูเป็นมืออาชีพ มีมุม Networking and Interviewing Zone นะครับ เปิดโอกาสให้เด็กจบใหม่ มาทดลองประสบการณ์สัมภาษณ์งานนะฮะจากบริษัทตัวแทนภาคธุรกิจตัวจริงเลย มาซ้อมสัมภาษณ์งานกันก่อน คุณจะได้มีประสบการณ์ก่อน ใครที่กำลังหางานอยู่นะครับ พลาดไม่ได้แล้วครับ งานนี้ลงทะเบียนเข้าชมงานฟรี ได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะครับ ที่ Event Pop นะครับ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างให้ แล้วไปงานกันครับ ในวันที่ เจ็ดถึงเก้า กรกฎาคมนี้นะครับ ที่ True Digital Park บี ที เอส สถานีปุณณวิถี
ล้ำหน้าโชว์